สวัสดีครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมทินโชคกมลกิจนะครับก็มาต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการเกมโชว์นะครับที่เรายังรอคนเก่งนะครับที่จะขึ้นมายืนอยู่ตรงนี้เพื่อที่จะปราบม็อบของเรา100คนนะครับ ม็อบของเราวันนี้ครับแน่นอนครับเต็มไปด้วยอายุนะครับที่รวมๆกันแล้วน่าจะอยู่ประมาณแค่110เท่านั้นเองนะครับม็อบเด็ก100คนครับ สดชื่นสดใสเหลือเกินนะครับกระฉับกระเฉงนะครับ ผู้เข้าแข่งขันของเราวันนี้ก็แน่นอนฮะถ้าแค่บอกชื่อนี่ผมเชื่อได้เลยนะว่ากรี๊ดทั้งห้องส่งนะครับเอาลองหน่อยไหมฮะลองหน่อยไหมฮะ mario อันนี้อาจจะทราบกันดีแล้วนะครับว่าเป็นใครนะครับขอเสียงปรบมือต้อนรับ mario เมาเรอร์ครับ
mario เมาเลอร์ลูกครึ่งไทยจีนเยอรมัน นักแสดงวัยรุ่นหน้าใหม่ที่กำลังได้รับความนิยมอยู่ในขณะนี้ จากผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกรักแห่งสยาม ในบทบาทของโต้งทำให้ mario ดังในช่วงข้ามคืน และสำหรับการแข่งขันในเวที1ต่อ 100ในวันนี้ mario บอกว่าเป็นอีกหนึ่งความท้าทายที่เขาอยากจะมาลองดูสักครั้ง และที่สำคัญ เงินรางวัลทั้งหมดที่เขาทำได้ในวันนี้ mario จะขอมอบให้การกุศลให้กับศูนย์ฝึกอบรมเด็กและเยาวชนชายบ้านกาญจนาภิเษก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ทิน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่1ต่อ 100นะ
ครับ
ตื่นเต้นไหมมา1ต่อ 100เคยดูรายการเราไหม
เคยดูครับ
แล้วมายืนอยู่ตรงนี้เองเป็นรู้สึกไงครับตอนนี้
ก็ตื่นเต้นครับเพิ่งเป็นเกมโชว์ครั้งแรกเลยครับพี่ทิน
นี่คือเกมโชว์แรกนะฮะในชีวิตของคุณ mario นะครับไม่เคยไปเล่นเกมโชว์ที่ไหนมาก่อนเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
นะมีความคาดหวังยังไงว่าสามารถที่จะโค่นม็อบของเราได้ประมาณสักกี่คน
ผมดูจากหน้าตาแล้วก็คิดว่ามั่นใจครับ
สักกี่คนสักกี่คนดีจาก 100คนเนี่ย
สัก 80ครับ
80เลยนะ
ครับ
ม็อบของเราเก่งนะคุณ mario
ครับก็พยายามครับเต็มที่ครับพี่ทิน
นะฮะ เงินรางวัลนะครับเงินรางวัลได้มาจะนำไปทำอะไรครับ
ไปมอบให้ศูนย์ฝึกอบรมเยาวชนชายบ้านกาญจนาภิเษกครับ
เรียกได้ว่าเป็นศูนย์ที่ฟื้นฟูนะครับเด็กๆนะครับเยาวชนที่อาจจะรู้เท่าไม่ถึงการในอดีตทำพลาดไปนะครับก็เป็นการบำบัดนะก่อนที่เด็กๆเหล่านี้จะกลับเข้ามาสู่สังคมอีกหนึ่งครั้ง
ครับ ครับ ครับ
นะครับดีมากๆเลยนะฮะเงินรางวัลไม่ว่าจะเป็นเท่าไหร่ก็ตามนะครับที่ได้ไปวันนี้จะนำมอบให้กับศูนย์นี้นะครับ
ครับ
เป็นความคิดที่ดีมากเลยนะน้อง
ครับ
mario ครับเอาละครับกติกาง่ายนิดเดียวนะครับ mario 1คำถาม3ตัวเลือกนะครับม็อบมีเวลา6วินาทีในการตอบ mario ก็จะมี3ตัวช่วยนะครับ
ครับ
ถ้า mario สามารถที่จะกำจัดม็อบได้100คนนะครับรับไปเลยนะครับเงินรางวัลแจ็คพอต 500,000 บาท เงินรางวัลสนับสนุนโดย AJ DVD และ Home Theater นะครับ mario ครับ
ครับผม
เรามาทำความรู้จักกับม็อบหน่อยไหม
ดีครับ
นะ
ครับ
กลุ่มแรกนะครับ เป็นกลุ่ม English Minute นะครับ นะหมายเลข 51 ถึง 54 นะครับตอบนับนิดนึงครับ เจน่าอายุเท่าไหร่คะ How old are you?
Seven.
กลุ่มต่อไปครับ เป็นกลุ่มถ้าคุณแม่อย่าแพ้ป.4
สวัสดีครับ วินครับ สวัสดีค่ะ ฟิล์มค่ะ สวัสดีค่ะฟ้าค่ะ สวัสดีค่ะนินจาค่ะ
มาอีกกลุ่มต่อไปครับ กลุ่มนี้นะครับเป็นกลุ่มนะฮะน้องๆจาก Andrew Biggs Academy นะครับ ขอเสียงปรบมือด้วยครับ อีกกลุ่มนะครับ นี่เลยแถวหน้าทั้งหมดเลย mario นี่ตั้งแต่หมายเลข 3 ถึงหมายเลข 13 นะครับ เป็นน้องๆที่สอบได้ที่ 1 ของห้องนะครับ
โอ้ครับ
น่ากลัวที่สุดเลย mario พร้อมไหม
พร้อมครับที่
ม็อบพร้อมไหมครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเล่น1 ต่อ 100ครับ คำถามแรกนะ
ครับ
มีมูลค่า 100 บาทนะครับ ชุดคำถามจาก KFC และคำถาม ถามว่า ข้อแรกขอเริ่มด้วยสุภาษิตง่ายๆเลยนะ ขี่ช้างจับจุดจุดจุด A ช้าง B ตั๊กแตน C เสือ ม็อบตอบครับ
อันนี้ง่ายอยู่ครับอันนี้พอได้ครับ
เรียนโรงเรียนไทยใช่ไหมฮะ
โรงเรียนไทยครับ
อันนี้สุภาษิตไม่น่าจะยากเลย
ไม่น่าจะยากครับ
คิดว่าเป็นอะไรครับ
คิดว่าเป็น ข้อ B แน่นอนครับ
คือตั๊กแตนถ้าน้อง mario มั่นใจก็สามารถที่จะค้านคำตอบและกดได้เลยนะครับ
ครับก็ขอเลือกข้อ B ตั๊กแตนครับ
และตั๊กแตนเป็นคำตอบที่ ถูกครับ มีใครตอบผิดบ้างในข้อนี้นะครับ ผิดไปทั้งหมด 4 คนนะครับ เพราะฉะนั้นจะได้รับเงินรางวัลในข้อนี้ 400 บาทครับ ม็อบ 4 ท่านนี้นะครับ หมดสิทธิ์ในการตอบครับ เอาละ mario
ครับ
มีเงินอยู่ 400 บาท นะครับม็อบอีก 96 คน เลือกเงินหรือเลือกม็อบครับ
ครับ ม็อบแน่นอนอยู่แล้วครับ
ม็อบ1 ต่อ 96 ครับ